จัดอาหารล้วนชั้นเลิศถวายพระ ต้องสละทั้งเวลาและทรัพย์สิน หวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวิน พระได้กินของดีกันทุกวันไป พระแท้ๆพ่อแม่เราที่อยู่บ้าน ข้าวสักจานเคยตักให้ท่านไหม ท่านกินอยู่นอนหลับกันอย่างไร แค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มี รีบเถิดนะทำบุญกับพ่อแม่ ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ผลบุญกตัญญูกตเวที นั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่านป้อนพ่อแม่ แค่ครั้งเดียว เจริญธรรม